สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้ากับฮั่งเส็งบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกห้า เนาะ ทางช่องของเราไม่สนับไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ มันเป็นแค่แนวทางของตัวเลขนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า นะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า ตัวรองก็ หก กับ เก้า ก็ หก ห้า หก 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 แปด หก เก้า เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า เก้า เนาะ สามตัวก็ เจ็ด ห้า เก้า หก เก้า แปด เจ็ด หก เก้า หก เก้า เก้า ห้า เจ็ด แปด แล้วก็ หก สี่ เจ็ด จับคู่ก็ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก เก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมมาลงมาซื้อบ่ายเด้อนี่ ต่อไปฮั่งเส็งบ่ายตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก นะคะ ตัวรองก็คือ แปด กับ หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม หก สาม แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก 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 แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เก้า หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สามตัวก็ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง หก แปด สาม สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เพื่อนๆจะซื้อตามหรือไม่ซื้อตามก็ไม่เป็นไรเด้อ ให้วางไว้ให้เป็นดูแนวทางเนาะ หรือจะจับเอาใหม่ตรงนี้ก็ได้เด้อ สาม หก หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด สาม แปด หก หก แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือจะ หนึ่ง แปด หก หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม แปด แปด หก หนึ่ง เอาอย่างนี้ก็ได้เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมมาขึ้นไปซื้อเช้าด้วยนะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนโชคดี ทุกแนวทางที่ให้มานะ คลิปทุกคลิปบางวันมันก็เข้าบางวันมันก็หลุดเด้ออย่ามาว่ากันเด้อ มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ